เครื่องประดับของพรหมจรรย์ ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้ มีการทำตามสิกขาเป็นอานิสงส์ มีปัญญาเป็นยอด มีวิมุตติเป็นแก่นสาร มีสติเป็นอธิปไตย ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์มีการทำตามสิกขาเป็นอานิสงส์เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ สิกขาที่เนื่องด้วยอภิสมาจาร เราบัญญัติแล้วแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อให้คนที่ยังไม่เลื่อมใสเกิดความเลื่อมใส เพื่อให้คนที่เลื่อมใสแล้วเลื่อมใสยิ่งขึ้น สิกขาที่เนื่องด้วยอภิสมาจาร เราบัญญัติแล้วแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อให้คนที่ยังไม่เลื่อมใสเกิดความเลื่อมใส เพื่อให้คนที่เลื่อมใสแล้วเลื่อมใสยิ่งขึ้น ในลักษณะอย่างใดอย่างใด สาวกนั้นก็เป็นผู้ทำตามสิกขานั้น ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พลอย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ในลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น อันหนึ่ง สิกขาที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เราบัญญัติแล้วแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วยประการทั้งปวง สิกขาที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เราบัญญัติแล้วแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วยประการทั้งปวง ในลักษณะอย่างใดอย่างใด สาวกนั้นก็เป็นผู้ทำตามสิกขานั้น ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พลอย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ในลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์มีสิกขาเป็นอานิสงส์เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์มีปัญญาเป็นยอดเป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ธรรมทั้งหลาย เราแสดงแล้วแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วยประการทั้งปวง ธรรมทั้งหลาย เราแสดงแล้วแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วยประการทั้งปวง ในลักษณะอย่างใดอย่างใด ธรรมทั้งปวงนั้น สาวกของเรา ก็พิจารณาเห็นได้อย่างดีด้วยปัญญา ในลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์มีปัญญาเป็นยอดเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์มีวิมุตติเป็นแก่นสารเป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ธรรมทั้งหลาย เราแสดงแล้วแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วยประการทั้งปวง ธรรมทั้งหลาย เราแสดงแล้วแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วยประการทั้งปวง ในลักษณะอย่างใดอย่างใด ธรรมทั้งปวงนั้นสาวกของเรา ก็ถูกต้องได้แล้วด้วยความหลุดพ้นในลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์มีวิมุตติเป็นแก่นสารเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์มีสติเป็นอธิปไตยเป็นอย่างใดเล่า สติอันสาวกของเราตั้งไว้ด้วยดีในภายในว่า เราจักทำสิกขาที่เนื่องด้วยอภิสมาจารที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์ดังนี้บ้าง เราจักประคับประคองสิกขาที่เนื่องด้วยอภิสมาจารที่บริบูรณ์แล้วไว้ด้วยปัญญา ในสถานะนั้นๆดังนี้บ้าง สติอันสาวกของเราตั้งไว้ด้วยดีในภายในว่า เราจักทำสิกขาที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์ดังนี้บ้าง เราจักประคับประคองสิกขาที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่บริบูรณ์แล้วไว้ด้วยปัญญา ในสถานะนั้นๆดังนี้บ้าง สติอันสาวกของเราตั้งไว้ด้วยดีในภายในว่า เราจักพิจารณาด้วยปัญญาให้เห็นธรรมที่ยังไม่เห็นในสถานะนั้นๆดังนี้บ้าง เราจักประคับประคองธรรมที่พิจารณาเห็นแล้วไว้ด้วยปัญญาในสถานะนั้นๆดังนี้บ้าง สติอันสาวกของเราตั้งไว้ด้วยดีในภายในว่า เราจักถูกต้องธรรมที่ยังไม่ถูกต้อง ด้วยความหลุดพ้นดังนี้บ้าง เราจักประคับประคองธรรมที่ได้ถูกต้องแล้วไว้ด้วยปัญญาในสถานะนั้นๆดังนี้บ้าง ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์มีสติเป็นอธิปไตยเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ที่เรากล่าวว่า พรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้มีสิกขาเป็นอานิสงส์ มีปัญญาเป็นยอด มีวิมุตติเป็นแก่นสาร มีสติเป็นอธิปไตย ดังนี้นั้น เรากล่าวหมายเอาอธิบายที่ว่ามานี้แล